คุยเพลินเมืองไทย
ช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมรุ่นใหญ่วัยเพลินทั้งหลายไป ชิมร้านอาหารที่เราจะนำมาแต่ละร้านนั้นถือว่าเป็นตำนานนะคะเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังคงอยู่ในใจและคงยังอร่อยอร่อยติดใจกันมาตลอดเวลาซึ่งร้านนี้เขาบอกว่าที่เราจะนำมาในวันนี้นะคะเป็นภัตตาคารซึ่งครองใจมา70 ปีแล้วก็ว่าได้ชื่อว่า
ยี่เหลาตั้งจั้วหลีพอพูดปั๊บเห็นมา
ชื่อเก๋มากเห็นภาพเลยใช่ไหม
แชร์ซังกุงต้องถือตะเกียบรอเลย
แฉสังคม อาจารย์เป็นยังไงร้านนี้เขาเป็นยังไงอาจารย์
ลั่นยีเหลาตังจัวยีเหลาแปลว่าน้องสองเขาจะเป็นพี่น้องกันตัวเหลาร้านหนึ่งยีเหลาร้านหนึ่งก็จะเป็นคนละร้าน
เป็นแฟนคลับ ค่ะ งั้นแสดงว่าสองร้านก็เปิดชื่อเดียวกัน
แต่ตังจัวหลีเหมือนกันนะแต่ก็เป็นสองร้านอันนี้ร้านน้องนะครับแล้วก็เป็นเตียจิ้วไฉเทเท
อ๋อ นี่เลย นะคะ แปลว่า
อาหารแต้จิ๋วแท้ๆ
โอ
ไอ้มันที่มันไม่ฮักกามั่งละไหหลำมั่งละแต่วันนี้แต้จิ๋ว
้ ค่ะ แต้จิ๋วโอ้แต่แต้จิ๋วเรายังไม่เคยมานะ
เตียจิ้วจะ
แต้จิ๋วแท้ๆร้านนี้จะเด็ดขนาดไหนนะคะต้องคุยกับเจ้าของเองคุณสมบัติตั้งวณิชยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญค่
เชิญทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่สมบัติครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ที่อาจารย์วิโรจน์พูดมาถูกไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
นะคะ
และร้านนี้ก็จะเป็นร้านคู่บุญแม่ลูก
ผู้บุญแม่ลูก
เวลาอาจารย์ก็จะพาหม่าม่าไปทานที่ไหนต้องมาทานร้านนี้
ค่ะ นี่
จนกระทั่งหม่าม่าเสียไปละก็ไม่ได้ไปทานละ
นะคะคุณสมบัติเล่าถึงประวัติความเป็นมา70 ปีที่ผ่านมาเป็นไงคะ
ครับ คือคุณพ่อเป็นเปิดร้านอาหารตั้งจั้วหลีแถวอยู่ย่านหัวลำโพงอะฮะมาเจ็ด
อยู่หัวลำโพง
ครับครับ70 ปีแล้วผมมาเปิดที่กระทรวงข้างกระทรวงมหาดไทยนี่20 กว่าปีแล้วครับ
อันนี้รุ่นที
สองครับแต่ว่าคุณพ่ออายุต่างกันเยอะฮะคุณพ่อถ้าถึงตอนนี้ก็100
่สอง นะ
กว่าปี
โอ้
<laughs> ครับ
แล้วหัวลำโพงยังอยู่ไหมครับพี่สมบัติ
ของผมไม่มีแหละครับมีแต่ของญาติครับ
ค่ะ
แล้วญาติยังอยู่หัวลำโพงอยู่แต่ของพี่สมบัตินี่ไปกระทรวงมหาดไทยเลย
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ครับครับ
รอฮะ
ถ้าเผื่อไปซื้อดอกไม้ประคองตลาดกลับมาวันเวมาพอดี
ครับผมครับใช่ครับอยู่ข้างกระทรวงเลยครับ
นะ ข้างกระทรวงมหาดไทย
อยู่ข้างกระทรวงเลย
ครับ
เลย
มันมีอะไรเด็ดๆนะคะนำเสนออะไรบ้าง
นำเสนออะไรวันนี้
อาหารมากมายเลยครับแต่
ที่
มาก
จานที่อาจารย์ชอบก็จะเป็นหมี่กุยช่ายราดหน้าครับ
อันไหน
นี่ครับอันนี้ครับ
อันนี้
มีอะไรนะคะ
เรียกว่าอะไรนะ
บะหมี่กุยช่ายครับ
บะหมี่กุ้ย
มีกุ้ยช่
ครับ
ช่าย
าย
เดี๋ยว
ใช่ครับ
อ๋อนี่ระหว่างพูดเรามีบรรยากาศของร้านให้เห็นด้วยนะคะเอ๊ะแต่ด
ก่อนมา ดู เอาชมที่ร้านก่อนแล้วกันสมัยใหม่ก็ 20 กว่าปี
ูสมัยใหม่ดูสมัยใหม่นะ
อันนั้นผมนั่งอยู่แล้วนะไม่ใช่
อันนี้คือร้านปัจจุบันที่อยู่ที่กระทรวง
ใหม่นะสะอาด
ใช่ครับใช่ครับ
มหาดไทย
สะอ้าน
ใช่ครับ
นี่
อุ้ยฝรั่งก็มา
สะอาดสะอ้านฝรั่งก็มากินด้วย
ฝรั่ง ทานใช้ตะเกียบเลย
ครับ
แล้ว
มี2 ชั้นเหรอ
ใช่ครับสองชั้นครับ
ข้างบนก็จะมีห้องพิเศษ
ใช่ครับชั้นบนจะเป็นห้องจัดเลี้ยงครับ
เป็นส่วนตัว ซึ่งวันอาทิตย์นี้จองแล้วของอาจารย์ทั้งหมด10 คน
จริงหรือเปล่า
นี่ เห็นไหมไม่ธรรมดาคือถ้าใครไปเป็นทีมเป็นกลุ่มจะไปเลี้ยงก็มีห้องจัดเลี้ยงด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะเอาเรามาคุยเรื่องเมนูเด็ดต่อ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์จองเป็น12ไม่ได้เหรอ
เพิ่มเราอีก2
เนาะเชิญพี่หนิงกับอาตักไปด้วย
ขอบคุณนะผมจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวงานแถลง
ขอบคุณค่ะ
วันแต่งงานคุณหรอกผมหึง อันนี้อะไร
อันนี้ทำอะไรฮะ
อัน
ที่เห็น
อันนี้เหมือนเผือกนะ
นี้ อันนี้จะเป็นหมี่กุ้ยช่ายครับทำหมี่กุ้ยช่ายครับ
อันนี้ นี่แหละ
นี่ใช่ไหมที่
ใช่
อาจารย์
จะทำ
ครับใช่
อันนี้คือตัว
นี่ใช่ไหม
จาน
หมี่
ใช่ครับ
นี้แหละ
ทำไมถึงเรียกหมี่กุ้ยช่ายเรารู้จักแต่กุ้ยช่ายหนมกุ้ยช่าย
นะคะ เขาทำยังไง
นี่คือบะหมี่เหลือง
เราจะเอาบะหมี่เรื่องธรรมดาเนี่ยนะครับมา
ครับ
ค่ะ
ให้สุกก่อนแล้วก็มาล้างแป้งออกก่อนแล้วก็มาทอดกับมาผัดใส่กระทะเนี่ย
มาทอด ค่ะ
ล้างเสร็จผัดใส่ใน
นะฮะ
ล้าง
กระทะเสร็จ
ใช่ครับแล้วก็จะมาร่อนกับน้ำกุ้ยช่ายที่เราคั้นเป็นน้ำกุ้ยช่าย
อ๋
อ๋อน้ำ
ที่เขียวๆเนี่ย
อ
ฮะฮะ
เขียวๆเนี่ยคือน้ำกุ้
เขียว
เนี่ยเราจะอบสดๆเลยครับ
ยช่าย
ๆคือเขาเรียกน้ำใบ
กุ้ยช่ายมาคั้น
มา
กุยช่าย
น้ำ
คั้น
ใช่ไหม
ใบกุ้ยช่ายคั้นแล้วมาลงอบในนี้
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไง
ครับ
เป็นสีเขียว
ใช่ครับ
นะคะ
ฮะ
ไหนดูซิ
แล้วเราก็ทำเครื่องราดหน้าใช่ไหมครับ
ทำน้ำราดหน้าครับความพิเศษก็คือบะหมี่เนี่ยจะเก็บกลิ่นของกุ้ยช่ายไว้แล้วพอโดนน้ำราดหน้าที่ร้อนๆลงไปกลิ่นก็จะขึ้นมา
น้ำเครื่องราดหน้า
เหรอ
เลย
โอ้โหนี่เขามีอันนี้คือสูตรเด็ดเคล็ดลับเลย
ฟุ้งขึ้นมา ก็น้ำราดหน้าเลยก็ธรรมดาใช่ไหมจะเป็นราดหน้าหมูกุ้งหรือว่ารวม
ธรรมดาครับ ได้ใช่ครับใช่ครับ
หรืออาหารทะเลก็ได้
ครับผมได้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะทำเป็นโกยซีหมี่ก็ได้
นี่
ใช่ครับฮะ
เอาไปทำโกยซีหมี่
สูตรเด็ดอยู่ตรงที่บะหมี่
โอ้โหนี่
แล้วขอบอก
กุ้ยช่ายนี่แหละ
เพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็น
ทั่วประ เทศไทยนะ70 กว่าจังหวัดนะร้านนี้ร้านเดียวที่ท
ใช่เพิ่งเห็นเนี่ยบะหมี่กุ้ย
อ๋
ำกิน
ช่ายเนี่ย
อ
มาม่าก็ได้กินก่อนมาม่าก็เจมาม่าก็ได้กินกินจนมาม่าชอบใจ
ค่ะ เดี๋ยว แล้วอันนี้บะหมี่กุ้ยช่ายป่ะฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่เลย
ใช่ครับ
อ๋อแต่สีอันนี้จางลงแล้วนะเพราะเราเอาน้ำกุ้ยช่ายราดน้ำ
ครับ ใช่ครับ ใช่น้ำราด
อันนี้ก็จะเป็นราดหน้าคะน้า
ราดหน้าราดลงไป
ครับ
นี่อะไรเนี่ยหั่นอะไรอยู่เนี่ย
อัน
อันนี้
ดาว
นี้ปลิงทะเลครับปลิง
ปลิงทะเล
อ้าวปลิงทะเล
คือจานนี้
ปลิงทะเล
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับปลิงทะเลครับ
เมื่อกี้ผมนึกว่า
อันนี้เขาเรียกอะไร
ปลิงทะเลดำครับเป็นปลิงทะเลดำครับ
ไข่เยี่ยวม้า
ใช่ใช่ตอนแรกนึกไข่
ปลิง
ครับ
เยี่ยวม้า
ทะเลดำ
ครับผม
ก็มีปลิงทะเลขาวกับดำถูกไหม
ใช่ครับใช่เนี่ย
จานนี้เนี่ย
นี่ใช้ดำ
ผมเชื่อ
เป็นเลือดผสม
ครับ
ปลิงทะเลเป็นอาหารจีนวัสดุเป็นจีน
ครับ ครับ
ครับ
แต่วิธีผัดเป็นไทย
นี่ไงวิธี
อ่า
ผัด
ผัดก็
ใช่ครับ
กะเพรากรอบ
จะมาคลุกแป้ง
ครับ
คลุกแป้งก่อน
ปลิงทะเลมีสรรพคุณทางอาหารมากมายครับ
แป้งก่อน
เราต้องมาล้างเรื่องทำความสะอาดอะไรก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับใช่
ต้องตุ๋น
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก่อนตุ๋นให้นิ่ม
ครับใช่
แล้วตุ๋นให้นิ่มอีกใช่ไหม
ต้องตุ๋นให้นิ่ม
ครับต้องล้างทราย
แล้วมา
อ๋อ
ออกให้หมดใช่ครับ
แล่ นี้ลงไปในน้ำมันร้อนๆ
ครับ ครับ
คลุกแป้งแล้วลงไปในน้ำมันร้อนๆโอ้โหกะเพราเลยเนี่ย
ทีนี้โด ยปกติเนี่ยปลิง
ผัดกะเพรา
ค่ะ
ทะเลเป็นอาหารที่มันไม่ดูดซึมรสชาติ
ใช่ใช่
เราก็จะมาทำวิธีของเราเราก็จะหมักรสชาติแล้วเคลือบด้วยแป้งแล้วทอดทิ้งก่อนแบบนี้ฮะในรูป
อ๋
ใช่ใช่
อ๋
อเรา
ครับ
ใช่เพราะ
อ
ก็มาผัดน้ำ
ว่าเนื้อเขาแข็งเขาดันอะไรต่ออะไรออก
ใช่ครับแล้วหลังจากผัดหลังจากทอดเสร็จแล้วชุบแป้งเสร็จแล้วเวลาเราผัดกับเครื่องหอมเนี่ย
ครับ ครับ
แป้งที่มันออกมาลงไปโดนความร้อนก็จะดูดซึมความ
อ๋อ
เข้าไป
หอมเข้าไปอีก
เข้าใจ
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในตัวเนื้อปลิงเข้าไปอยู่ในแป้งนะ
ใช่ครับ
อยู่ในแป้ง
พอเราทานเราก็ได้ทั้งรสชาติแล้วก็ตัวปลิงผสมกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับผมครับ
อ๋อเขาไม่ดื่มซึมแต่เขาลื่นลื่นลื่นไปมาอ๋อ
ใช่ครับ ฮะ
มาผสมในปากเรา
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะนี่ตอนแรกนึกว่านี่นะนึกว่าอันนี้มีของจริงให้ดูนึกว่าไข่เยี่ยว
ไข่เยี่ยวม้า
ใช่ตอนแรกนึกว่าไข่เยี่ยวมาก
ม้า อันนี้เวลาสั่งเรียกว่าอะไรคะ
อร่อยพี่ตั๊กปลิงทะเล
ปิงทะเล
ปลิงทะเลผัดใบ
ผัด
อันนี้แหละปิง
กะเพรา
ครับ
ทะเลนะครับนี่คือปิงทะเล
โอ้หอมเนี่ยอาจารย์ชิมเดี๋ยวเราจะ
นะครับ
พี่ตั๊กลองดิอร่อย
ขอชิม
บำรุง
มากเลย
เหรอ
ผิวพรรณด้วยนะครับ
พี่ตั๊กเนี่ยชิ้นเล็กๆ
เอาบำรุงผิวพรรณ
ใช่ครับมีคอลลาเจนสูงครับ
บำรุงผิวพรรณ นี่เนี่ยเล็กๆเมื่อกี้ตักขึ้นมาเนี่ย
<laughs>
เหรอ
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ย
แล้วรสชาติเป็นไงอ่ะ
อร่อยดิ
มันหนึบๆเหมือนเจลลี่
เนี่ยเล็กๆ
อ่าฮะใช่
อ๋อเหมือนเจลลี่เหรอ
คล้ายๆเจลลี่คล้ายๆเจลลี่ไม่มีรสไม่มีรส
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง
คล้ายๆเจลลี่
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
เหรอ ปลิงอันนี้มันดูดเราป่ะ ก่อนมันตายอ่ะมันดูดเราไหม
อ้าวชื่อเขาเพราะนะภาษา
ไม่กินนี่ปลิง
ไม่ครับ
อังกฤษเรียกว่า sea
ทะเล
ฮะฮะ
cucumber
อ๋อที่ใ
ใช่ครับ
ก็คือแตงกวาทะเล
ส่ พริกไทยสดลงไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ในเครื่องปรุงมีพริกไทยสดแล้วก็พริกไทยอ่อน
ครับ
อร่อยไหมอร่อย
แล้วก็ใบ
ใบกะเพราทอดกรอบให้เลยครับ
กะเพราทอดกรอบ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ดิฉันเนี่ยปกติไม่ทานนะปลิงอ่ะเพราะว่าจะกลัวเห็นมันหนึดดึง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 ใช่ไหม
บอกแล้วไง
<laughs>
เอออร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ
มันก็มีรสชาติของกะเพราเลยแหละเพราะว่าถ้าผัดโดยไม่ไปชุบแป้งทอดก่อนมันก็จะไม่
ใช่ครับ มันกลิ่นจะไม่ติดฮะไม่ติด
โอ้หอมด้วย
แล้ว
ก็คุณอย่าไปเรียกเป็นปลิงทะเลได้ไหมคุณเรียกเป็นแตงกวาทะเลได้
เรียกเขาว่า
แตงกวาทะเล
ไหม
อ่า
sea
เรียกเขาเรียก
ใช่ซีคิวคัมเบอร์
cucumber
พี่ชื่อหมอหนุ่งหนิงใช่ไหมเรียกปลิงทะเลหนึ่งหนืด
ใช่ กินไม่ลงเลย
มันหนืดหนืดหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยไม่หนึ่ง
เลยกินไม่ลงเลย
หนึ่งหนืด
เขาเรียกว่าแตงกวาทะเลไม่ได้เห
อ่ะ
อ๋อเห
ชิมหมี่กุ้ย
รอ
รอ
ช่ายชิมหมี่กุ้ยช่ายพี่ยองชิมหมี่กุ้ยช่ายเลย
เรียกเขาปลิงทำไมเขาไม่ได้ไปดูดเกาะอะไรเลย
ไหนลองชิมอันนี้ ลองชิมอันนี้ด้วยแต่ปลิงอร่อยฮะยอมรับเลยว่าพอผัดไปกะเพราแล้วอร่อย
ฮะ
นะคะ
เหมือนทานไข่เยี่ยวม้า
นอกจากปลิงผัดใบกะเพราแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็อะไรนะบะหมี่
มีกุ้ยช่ายแล
มีกุ้ย
ครับ
้ว
ช่ายแล้วมีอะไรเด็ดอีก
ยังมีอะไรอีก
มีมากเลยครับ
มีข้าวต้มแห้งใช่ไหมข้าวต้มแห้ง
ใช่ครับมีหอยสังข้าวต้มแห้งนะฮะ
ข้าวต้มแห้งคืออะไร
เราจะเอาข้าวสวยเนี่ยมาต้มให้นุ่มก่อนนะครับเราปรุงด้วยเครื่องหอมของเรานะครับเรามาทานกับหอยสังลวก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วมันมีน้ำมั้ยข้าวต้มแห้ง
มีครับมีซุปต่างหากถ้าเผื่อเราจะทานแห้งเราทานแห้ง
คลุกคลิก
อ๋อ
ก่อนสุดท้ายเราจะใส่
ข้าวต้มแห้งคืออะไร
อืม
เรา
ต้องถามได้ไงข้าวต้มแห้งคือข้าวต้มแห้งคือไม่ข้าวต้มที่ไม่มีน้ำเหมือนคุณกินบะหมี่แห้งอ่ะ
ฮะ <laughs> ครับ ครับแต่เราสุดท้ายเราก็มีน้ำ
ไม่เคยกิน
นี่ไง
มาให้อีกทีหนึ่ง
อ๋อเหมือนบะหมี่
เนี่ยพี่เขาทำ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
เหมือนบะหมี่แห้งเงี้ย
มีอันหนึ่งเมนูเด็ดผัดอะไรผัดรากบัว
มะเขือยาวรากบัวอาจารย์ชอบ
อ
มะเขือยาวรากบัว
ืม
ครับใช่ครับ
รากบัวที่เราเอาไปต้มกับซี่โครงหมูอ่ะ
นี่ก็ไม่แต้จิ๋วแท้ๆใช่ไหม
อ่า
แถมมาแถมมา
รากบัวนี่แต้จิ๋วรากบัวนี่แต้จิ๋วปกติรากบัวเนี่ยเตี่ยจิ๋วนั่งเอาไปทำน้ำแกง
แต่จริง ใช่ครับอาจารย์มาทำน้ำแกง
แต่ร้านนี้เอามาผัด
โอ้อาจารย์วิโรจน์จะไปเนี่ยสั่งอะไร
เนี่ยสั่งรากบัว
อืม
สั่งหมี่กุ้ยช่ายสั่งปริง
อืมอืมอืม
ครับ
สั่งข้าวต้มแห้งโอ้เยอะมากที่นั่นที่นี่มีเมนูเยอะร้าน
เยอะ
อืมอืมอืมเด็ดมากเลยคิดว่าเพราะอะไรถึงได้ครองใจอยู่นาน70
ก็มีเมนูเยอะมาก
กว่าปีเนี่ย มีเคล็ดลับอะไรฮะคุณสมบัติ
นอกจากรักษามาตรฐานของอาหารแต้จิ๋วแล้วเราก็จะมีเพิ่มเติมคิดอาหารเหมือนกับเราเพิ่มเติมอาหารที่เรามีความรู้ก็เพิ่มเติมไปเรื่อยๆครับก็ฮะ
ค่ะ อืม อ๋อมีแปลกๆเพิ่มมาเรื่อยๆอืม
ใช่ครับใช่อาหารเพิ่มเยอะเลยครับ
ค่ะ
อย่างปลิงทะเลเนี่ยก็เป็นลูกผสม
เป็น อันนี้ก็เป็นมีรสชาติและกลิ่นที่
ใช่ครับ
มันหอมมันหอม
มันแปลกไปกว่าอย่างอื่น
ใช่ครับใช่
แปลกแปลกไปกว่า
ซึ่ง
ยิ่ง
ราดหน้าปกติ
เกิดมาไม่เคยทาน
ฮะ
อืม
น้ำจิ้มจิ้มอะไรครับ
เออจิ้มอะไรอ่ะ
ปกตินี่เราจะไม่มีน้ำจิ้มเลยครับพอดีอันนี้เอามาเผื่อ
อันนี้มันผิดปกติยังไงครับถึงได้มาอย่างนี้
ฮะฮะใช่ครับ คือปกติเราจะจิ้มกับน้ำหอยสังครับ
อ๋อ
หอยสังฮะฮะ
อื
ที่หอยสังเนี่ยไม่เอา
ม
ใช่
มานะ
อยากกินหอยสัง
ครับ
หอยสังอะไรนะข้าวต้มแห้งเนี่ย
ฮะใช่ครับ
โอ้
มันแปลกไง
ครับ
พี่
ครับ
ยอมโง่เลยนะไม่เคยกินข้าวต้มแห้ง
ครับ
ผมก็ไม่เคย
โอ้ไม่
ไป
ครับเดี๋ยวไว้ลอง
ค่อยคือข้าวต้มแห้งก็คือ
เอา
ทานดูครับ
ข้าวต้มแห้ง
ไปเดี๋ยวที่นี้เป็นเจ้าภาพเอง
นี่
ก็คุณไปแล้ววันที่มาเนี่ยคุณติดมาฝากเราดิ
เดี๋ยว
ได้อ่ะเดี๋ยวไปฟังที่ความรู้สึกของนักชิมก็ชิมว่าเป็นไงมั่ง
เออ อ่ะ
รู้จักมานานแล้วค่ะทานมาตั้งแต่ยังสาวๆจนตอนนี้ก็จะเลข6แล้วก็ทางบ้านที่ครอบครัวก็ยังมายังนิยมที่จะมาทานกันอยู่รับรองว่าถ้าใครมาก็จะต้องติดใจร้านนี้ค่ะแล้วเจ้าของร้านก็บริการดีมากอัธยาศัยดีน่ารักกันทุกคนค่ะ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทานยี่เหลาซึ่งเราก็ทานกันเป็นประจำนะครับมาจากขอนแก่นมาทุกครั้งคิดถึงแต่ร้านนี้นะครับโดยปกติผมทานมา15 ปีแล้วเป็นที่รู้กันว่าเจ้านี้เขาเก่าแก่จริงๆครับ
ผมเป็นลูกค้าที่นี่มาก็ประมาณสัก40 กว่าปีแล้วครับก็เก่าแก่มากแล้วก็อาหารก็รสชาติอร่อยก็ขอเชิญชวนท่านที่สนใจในเรื่องรสอาหารอร่อยก็ขอเชิญได้นะครับที่นี่
ถ้าพูดถึงร้านอาหารจีนแต้จิ๋วนะคะ ขอแนะนำร้านหยี่เหลานะคะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่อาหารอร่อย สดสะอาดแล้วก็บริการดีค่ะ มาทานทุกครั้งที่มีเวลาที่คิดถึงอาหารจีนก็จะมาทานร้านนี้นะคะ เพราะหนึ่งเป็นร้านที่อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็สะดวกในการมา แล้วก็ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะพอทานเสร็จก็กลับบ้านเลยไม่ต้องกังวลรถติดนะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่วัยเพลินนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะร้านนี้ค่ะ confirm ค่ะ
ผมชักเชื่อแล้วไง
แต่ละคน
ทานปลิงทะเลแล้วผิวพรรณดีดูสิ
ผิวพรรณดีเต่งตึงเห็น
เออ
ทั้งสี่ท่านน่ะขอนแก่นยังอุตส่าห์มาแวะเลย
ไหม เน
เนา
นะ
าะเห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าทำให้ลูกค้าติดใจนะคะมากันตลอดเลยอยู่ตรงไหนอ่ะบางคนก็อาจจะ
ะ
เอาอธิบายชัดเจนอีกทีเลยบอกที่จอดรถก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
นึกไม่ออก เดี๋ยวจะไปกันแบบว่าสมาชิกเราเยอะ
ต้นถนนบำรุงเมืองเลยครับข้างกระทรวงมหาดไทยเลยครับ
ข้างกระทรวงมหาดไทย
สมมติ
ครับ
เลย
ติด
เรามาจาก
อยู่ด้านข้างกระทรวงใช่ครับ
ถนนใหญ่นี่เลย
โอ
ติดถนนเลยฮะ
สมมติเรามาจากวัด
้
อยู่ริมถนน
พระแก้วทางโน้น
อยู่วัดพระแก้วทางจากวัดพระแก้วมองเห็นศาลเสาชิงช้านะครับ
ค่ะ
ตรงมาถึงก่อนสี่แยกไฟแดงครับ
ก็อยู่ทางซ้ายมือเลย
ซ้ายมือเลยครับ
อ๋ออยู่ตรงนั้นนะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด10 โมงเช้าครับแล้วก็ถึง3
ถึงมืดเลย
ทุ่มครับ
3 ทุ่มนะคะแวะไปชิมกัน
ครับ
ตอนบ่ายไม่พัก
นะคะ
ไม่พักครับ
อ้าวแล้วแบบเขาเปิดห้องพิเศษเลยเขาอาจจะอยู่ไป 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มอะไรเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับได้ครับถ้ามีลูกค้าแต่คือ
พอได้นะพอได้อยู่
นะ
แล้วเรายังไม่ปิดครัวแต่เราจะปิดครัว
หาได้
3 ทุ่ม
ใช่ครับ
เราจะมาเตือนลูกค้าก่อนเราจะปิดครัวแล้วจะสั่งอะไรเพิ่มไหม
ครับผมใช่ครับ
ไม่ใช่อยู่ถึงตี 3
มันไม่ได้เนี่ยยังก็ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ก็ไม่ไหว
ครับครับ
อ่ะขอบคุณมากเลยนะคะยี่เหลาตั้งจั้วหลีของคุณสมบัติตั้งวนิชยาขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณสมบัติ
ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณครับ
เราจะทานกันต่อ
แต่คราวหน้ามาต้องมีข้าวต้มแห้งกับหอยสังมาให้ผมนะ
ต้องเอาหอยอยาก
ได้ได้
อังคารหน้าต้องมาให้นะ
กินหอย นะ
ไม่เคยทานนะ
ทานกันไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะทานกันต่อแต่ว่าช่วงหน้าเราจะคั่นด้วยน้ำผลไม้
ก็มีอาหารแล้วต้องมีน้ำดื่ม
เพราะว่าทานแล้วก็ต้องมีน้ำดื่มเป็นน้ำลูกหม่อนน้ำลูกหม่อนบางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักหน้าตาจะเป็นไงมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูค่ะ
เอ้า เป็นพันช์ไทยๆเราเป็นพันช์ไทยๆ
นะเป็นน้ำลูกหม่อน
คุยเพลินเมืองไทย